สวัสดีค่ะ วันนี้nanniมีอะไรนะคะ ก็ตามสัญญาของรีวิวที่แล้วนะคะ ที่กิฟ แจ้งไว้ว่าจะนำ วิธีการเปรียบเทียบกระเป๋า goyard หรือว่า goyard นะคะ ระหว่างของแท้และไม่แท้มีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งตอนนี้เนี่ย ระหว่างของแท้และไม่แท้เนี่ยได้อยู่ในมือกิฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ชมท่านไหนพอจะเดาออกไหมคะ ว่าเป็นใบซ้ายหรือเป็นใบขวานะคะก็ตรงนี้เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกิฟว่าถ้าเรามีตัวที่เป็นของแท้อยู่ในมือนะคะ แล้วนำไปเปรียบเทียบให้เห็นกับตาเนี่ยจะค่อนข้างสังเกตได้ง่าย เนื่องจากว่าผิวสัมผัส ความมัน แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเนื้อหนังนะคะ เกรดของหนังเนี่ยก็มีความแตกต่างเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวกิฟจะมาชี้แจงเป็นจุดๆกันเลยนะคะ ว่าจุดสังเกตเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะคะ โอเค ก็เรามาดูที่ของแท้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ก็คือด้วยสีเดียวกันนะคะ ถ้ามองผ่านตัวคลิปเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะคะว่า เอ้ยทำไมมันแทบจะไม่แตกอ๋อนี่ถ้ามุมนี้ค่ะจะเห็นง่ายนะตัวกระเป๋าตังค์คือแท้นะคะ และตัวที่ใส่การ์ดตัวนี้คือเป็นของไม่แท้นะคะ บอกว่าต่างกันยังไงเอ่ย พอจะเห็นไหมคะ คุณเห็นในเรื่องของตัวความเงาของตัวผ้าใบไหมคะ คือถ้าเป็นของแท้เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ได้มีการเคลือบน้ำยาที่เป็นแบบว่าให้มันเงาแวบอะไรเลยนะคะ แต่จะสังเกตว่าตัวที่เป็นของลอกเลียนแบบอะค่ะ เคลือบมาซะเป็น limited edition เลยนะคะ เงาแวบเลยนะคะ อันนี้คือจุดสังเกตแรกนะคะ ส่วนจุดสังเกตที่2 เราเข้ามาที่ตัวเนื้อด้านในกันค่ะ ตัวเนื้อหนังด้านในนะคะของตัวงานที่ไม่แท้นะคะ คุณจะเห็นเลยว่าตัวหนังอะค่ะ มันเป็นพวกหนัง PE ซึ่งแบบเป็นหนังเกรดที่แบบมันไม่แพงอะค่ะ เป็นหนังเทียมอะค่ะว่าง่ายๆนะคะ จะมีความเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเรียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นหนังเทียมทั่วไปนะคะ นี่เห็นความเงาของหนังออกใช่ไหมคะ มันจะเป็นแบบเรียบๆ เป็นเหมือน น่ะค่ะ เหมือนพวก กระเป๋าหรือ รองเท้าที่เป็นพวกหนังเทียมนะคะ ก็คงจะพอจินตนาการภาพกันออกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังแท้ของทาง goyard นะคะ คุณจะเห็นความเนื้อ texture ของความเป็นหนังนะคะ เห็นใช่ไหมคะ นี่คือหนังแท้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัว ของเทียม เทียบให้เห็นชัดๆอีกทีนึง โอ้ย ค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ หนังจะเรียบเนียนกริบเลยนะคะ เฉดสีก็คนละเฉดกันนะคะ เนี่ยค่ะกิฟพยายามที่จะบิดให้เห็นถึงความ พื้นผิวของตัวหนังนะคะโอเค อันนี้คือจุดที่2นะคะที่กิฟ ไม่ใช่มืออาชีพแต่ว่าพอที่จะสังเกตได้นะคะแล้วก็ อย่างที่3ในเรื่องของตัวงานเย็บนะคะ งานเย็บฝีจักรความเรียบเนียนเนี่ยค่ะ แอบกระตุกกระติกนิดนึงนะคะแบบว่า ความกริบ เกือบแล้วนะคะความกริบเกือบแล้วแต่ก็ ยังไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะ นะคะความกริบไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นของแท้แล้วเนี่ย ความมุมอะไรต่างๆนะคะ เขาจะมีฝีจักรที่เสมอแล้วก็เรียบเนียนนะคะโอเค อันนี้คือจุดที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ยงงลืมนะคะเอาประมาณนี้ละกันแล้วก็ แม้แต่ตัวแพ็กเกจนะคะ อันนี้เผื่อแบบเบื้องต้นเลยนะคะ กล่อง กระดาษนะคะมีเนื้อกระดาษที่ไม่เหมือนกันนะคะความ texture ของตัวกระดาษนะคะอันนี้ค่ะของแท้นะคะจะมีความ texture ของกระดาษแต่ของเทียมนั้น กระดาษเนียนเลยนะคะแล้วก็จะดูออกว่าแบบว่ากระดาษเนี่ยเป็นกระดาษปอนธรรมดาไม่มี texture อะไรมาพร้อมกับสติกเกอร์นี้นะคะโอ้โห สนเจนมาแรงเลยนะคะซึ่งของแท้จะไม่มีสติกเกอร์อะไรแบบนี้นะคะไม่มีนะคะซึ่งถ้าเป็นกล่องของแท้นี่เขาจะเป็นแบบนี้ นะคะ เรียบๆเลยไม่มีความมาแปะว่า เป็นรหัส serial code number อะไรทั้งสิ้นนะคะให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่ง สี ตุ้ง สองใบสู้หนึ่งใบ นะคะจะเห็นชัดเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความเงาแบบ เล่นแสงน่าดูนะคะก็เป็นเพราะว่าเคลือบไว้แบบว่าเคลือบเกินเบอร์ไปนิดนึงนะคะของลอกเลียนแบบนะคะซึ่งของแท้เขาจะไม่ได้เงาแบบนั้นนะคะโอเค ก็ สำหรับรีวิวหน้า แอบกระซิบด้วยภาพนะคะ แอบกระซิบด้วยภาพนี่เป็นคลัชนะคะ ของ Goyard นะคะ3ขนาดด้วยกันกิฟจะมารีวิวว่าในแต่ละขนาดเนี่ยนะคะมี ความจุสามารถที่จะใส่อะไรได้บ้าง ใส่กระดาษ A4 ได้ไหมใส่แฟ้มได้ไหมใส่โน้ตบุ๊กหรืออะไรได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมnanniมีอะไรนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ กิ๊บก็จะยินดีมากๆนะคะ แล้วยังไงก็พบกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย